ประเทศไทยกำหนดให้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึก โดยมีดอกป๊อปปี้เป็นสัญลักษณ์ของวันสำคัญนี้ ดอกป๊อปปี้เป็นพืชในวงพาพาวเรซิโอ ซึ่งมีสีสันแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพันธุ์ บางพันธุ์อาจมีลวดลาย ซึ่งดอกฝิ่นถือว่าเป็นดอกป๊อปปี้พันธุ์หนึ่ง ดอกป๊อปปี้แดงจัดอยู่ในพันธุ์พาพาเรียส ซึ่งเป็นวัชพืชพันธุ์หนึ่งในยุโรป ดอกป๊อปปี้สีแดงนั้นเป็นสัญลักษณ์แทนทหารผ่านศึก ผู้พิทักษ์รักษาประเทศชาติให้มีเอกราชอธิปไตย สีแดงของดอกป๊อปปี้คือเลือดของทหารหาญที่ได้หลั่งชโลมแผ่นดินไว้ด้วยความกล้าหาญเสียสละอันสูงสุด การจัดทำดอกป๊อปปี้เพื่อจำหน่ายในวันทหารผ่านศึกของประเทศไทยนั้น เกิดจากการดำริของท่านผู้หญิงจงกลกิติขจร ประธานสโมสรสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก หรือมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในปัจจุบัน ที่ต้องการจะดำเนินการหาทุนมาช่วยเหลือทหารและครอบครัวทหารผ่านศึก ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศ จึงได้เลือกเอาดอกป๊อปปี้สีแดง ซึ่งมีประวัติเกี่ยวโยงถึงสมรภูมิฟลานเดอร์ส สมรภูมิเบลเยียม และเนเธอร์แลนด์ ระหว่างสัมพันธมิตรและเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยสงครามในครั้งนั้น ทหารพันธมิตรได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากสมรภูมินี้มากที่สุด จอมพลเอิร์ลออฟเอ็กซ์ผู้บัญชาการรบที่นั่นได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าพิศวงและน่าพิสมัยเกิดขึ้นณสมรภูมิดังกล่าว นั่นคือบริเวณหลุมฝังศพทหารมีดอกป๊อปปี้ป่าขึ้นอยู่ทั่วไปทำให้เกิดเป็นสีแดงฉานสวยงาม ตั้งแต่นั้นมาดอกป๊อปปี้จึงกลายเป็นดอกไม้อนุสรณ์แห่งวีรกรรมของทหารผ่านศึก เตือนใจให้ระลึกถึงเลือดสีแดงของทหารที่ได้เสียสละเพื่อประเทศชาติ ฉะนั้นเพื่อระลึกถึงเกียรติภูมิของนักรบกล้าหาญจึงได้กำหนดให้ดอกป๊อปปี้เป็นดอกไม้ที่ระลึกสำหรับทหารผ่านศึกไทยเช่นเดียวกับในต่างประเทศ และมีการจำหน่ายในวันที่ระลึกของทหารผ่านศึกตั้งแต่ปี 2511 เป็นต้นมา นับเป็นโอกาสอันดีที่ผู้คนทั้งหลายจะได้แสดงความระลึกถึงและช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัว ด้วยการซื้อดอกป๊อปปี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึก ผู้กล้าหาญและเสียสละ ตลอดจนเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีและวีรกรรมของเหล่าทหารหาญที่ทำให้เราอยู่กันอย่างสงบสุขบนผืนแผ่นดินไทย และมีอธิปไตยมีชาติบ้านเมืองให้ได้อยู่อาศัยตราบชั่วลูกชั่วหลานจวบจนปัจจุบัน